ผมไอ้รวมพาเบิ่ง มื้อนี้ตรงกับวันที่ 10 เดือน มิถุนายนนะ 2563 ได้เขามาปั้นนาให้ครับ หว่านข้าว รถไถสามคัน หว่านข้าวปะไว้เป็น เอาแบบแล้งๆ เพราะว่านานี่นาโพดขี้กระต่ายนะครับ อยู่นาอยู่ทุ่งโพนแดง ซึ่งผมเคยลงวิดีโอไว้นะครับ ก็มีทั้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวนะครับ นา 10 ไร่ครับ บ่หลายครับ 10 ไร่ ตอนนี้ก็ได้ประมาณ 5 ไร่แล้วล่ะนะครับ เหลืออีก 5 ไร่ก็บ่โดนนะครับ ก็ทีมงานชุดเสี่ยมืด เสี่ยเปิด เสี่ยใส เสี่ยฝนนะครับ เพิ่นมาเฮ็ดให้ ก็เฮ็ดคักอยู่ครับ เพราะว่าเพิ่นไถ ไถแล้วก็มาปั้น ปั้นแล้วก็สิลงหว่านข้าว พ่นข้าว พ่นแล้วก็ปั้นอีกรอบหนึ่งครับ ทางไกลๆ เพิ่นก็ลูกสาวกำลังสับหญ้าขี้อยู่ อันนี้เพิ่นกำลังพ่นครับนี่ ตอนนี้กำลังพ่น เสี่ยมืดกับเสี่ยทูน นี่พ่นข้าว สี่ไฮ่ใหญ่เนี่ยสิเป็นข้าวเหนียวครับ 5 ไร่ทางพุ้นสิเป็นข้าวเจ้า ลงสองชนิด นี่เสี่ยมืด กำลังพ่นข้าวอยู่ครับ เฮ็ดนาหว่าน ซึ่งเขาก็เฮ็ดอยู่สองอย่างนะครับ คือนาหยอดกับนาหว่าน ส่วนมากเขาก็สิเอานาหยอดหลาย เพราะว่าลงไปเฮ็ดนำหญ้านำหยังได้ง่ายนะครับ นาผมนี่สิบ่ใส่สารเคมีนะครับ สิบ่ใส่ ปุ๋ยรองพื้นก็เป็นขี้ไก่ครับปีนี้ ปีหน้ายังสิเอาขี้หมูนะครับ มื้อนี้รถไถมาสามคันครับ อีกคันหนึ่งกำลังเก็บงานอยู่ทางหลัง ใกล้ๆ พุ้นครับ นะครับ ปีนี้นาไอ้รวมพาเบิ่งกะเฮ็ด 10 ไร่ ฝนฟ้าก็พอดีอำนวยนะครับ นาแห้งพอดีคักเลย คันว่าได้ก็ตากแดดอีกจัก 3-4 มื้อฝนยังตกก็สิดีอยู่ แต่ก็เห็นใจไทออกก่อน พวกเขาสิตายนะครับ เอาแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้มีกิจกรรมหยังเทื่อหน้ายังสิถ่ายให้เบิ่ง ก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์ให้ด้วยนะครับ จากกับผมไอ้รวมพาเบิ่งครับ สวัสดีครับ